สตรีทฟู้ดไปพูดที่ประเทศไหน ทั่วโลกพยายามทำเลียนแบบประเทศไทยนะครับ เขาลงทุนเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านคำว่าสตรีทฟู้ดก็ไม่โด่งดังเหมือน Thailand Street Food เลยครับ เป็นจุดแข็งซึ่งมันมาจากวิถีชีวิตของคนไทย ฝรั่งก็ชอบครับ พักโรงแรมนี้แทนที่จะไปสั่งอาหารในโรงแรม เขาซื้อสตรีทฟู้ดข้างๆ โรงแรมที่อร่อย แล้วก็ขึ้นไปทานบนโรงแรม เขาก็นิยมแบบนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ จะมีเงินอีกร้อยล้านพันล้าน จะไปโปรโมทคำว่าสตรีทฟู้ดให้โด่งดังทั่วโลกแบบนี้เราไม่สามารถทำได้ พ่อค้าแม่ขายครับ ไม่มีแม้แต่รายเดียวเลยที่เราไปคุยตามถนน และมีมุมมอง perception ที่ดีต่อเทศกิจหรือเจ้าหน้าที่ของกทม ผมจะเข้าไปเปลี่ยน mindset ของข้าราชการกทมในทุกระดับนะครับ ตั้งแต่วันแรกจากคำว่าข้าราชการแบบเดิมๆที่อยู่ในระบบอุปถัมภ์เอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นข้ารับใช้ประชาชน ผมจะทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นจริงๆ และในส่วนของพรรคไทยสร้างไทยก็จะทำตรงนี้ครับ ผมพูดมาตลอดว่าพ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยก็เป็นส่วนหนึ่งของสตรีทฟู้ดเช่นเดียวกันนะครับ คนก็จะมีความคิดในสองส่วน ส่วนหนึ่งก็บอกว่าเออซื้อขายตรงนี้ง่ายดีเข้าบ้านเขาไม่ต้องเดินไปอีกครึ่งชั่วโมง กลับมาอีกครึ่งชั่วโมง เพื่อจะซื้อข้าวไปให้พ่อแก่แม่แก่ที่รออยู่ที่บ้าน ซื้อเข้าไปเลยประหยัดเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงซื้อหน้าบ้าน เราต้องมาดูครับ เมื่อมี demand ของคนจะซื้อมี supply ของคนจะขาย เราต้องจับมาเจอกันทุกคนคือคนกทม ผู้ว่ากทมควรที่จะเข้าไปดูแลนะครับ ให้เขาได้ค้าได้ขายแบบที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย ทั้งในเรื่องของกฎหมายที่บังคับใช้เกี่ยวกับคนค้าขาย กฎหมายที่บังคับใช้เกี่ยวกับเรื่องของการจราจรและการสัญจรไปมา การที่ค้าขายโดยที่ไม่ขัดขวางการจราจร เช่น ถนนสายนี้มีพ่อค้าแม่ขายต้องการมาขาย หนึ่งร้อย เจ้า ความกว้างของฟุตบาท พื้นที่ถนนจัดให้เป็นระเบียบไม่กีดขวางการจราจรเรารองรับได้ แปดสิบ เจ้า อีก ยี่สิบ เจ้าที่เหลือเนี่ยกทมมีหน้าที่หาสถานที่แล้วก็สนับสนุนให้เขาได้ค้าได้ขาย วิธีการคือเปลี่ยน mindset ของเทศกิจ จากการที่ไปเป็น inspector คอยตรวจสอบเขาเป็น facilitator คือคนที่สนับสนุนให้ชาวบ้านได้ทำมาหากิน และคนสัญจรไปมาเดินได้อย่างสะดวกสบาย สามารถจะซื้อของใกล้บ้าน กลับเข้าไปในบ้านของตัวเองได้ นี่คือหลักการที่เราจะทำกับสตรีทฟู้ดครับ